ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Yandere Demo เช่นเคยนะครับ เอาล่ะค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยปอก็จะมาทำตามคำขอค่ะ เพราะว่ามีคนนะคะ ขอให้ปอเนี่ยมากำจัดหนามหัวใจนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ในเมื่อทุกคนขอมานะคะปอก็จะทำการจัดให้เลยครับผม เอาละ สำหรับรายแรกนะคะ ที่เราจะกำจัดนะคะก็คือน้องอามายค่ะ นางมีชื่อว่าอามายนะคะ <laughs> อามายวันนี้เธอต้องเป็นคนแรกที่ฉันเนี่ยจะมาฆ่าเธอตายนะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องนะคะไปเข้าชมรมวาดรูปก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเสียเวลาในการอาบน้ำเนาะใช่แล้วครับผม ฉันต้องการกรรไกรไว้ฆ่าคนน่ะ นี่ต้องปิดประตูไว้นะคะเผื่อมีคนเห็นนะ ปึ๊บ ฉันได้กรรไกรมาแล้ว บอกเลยว่าจะเป็นกรรไกรที่ค่อนข้างอาถรรพ์นะคะ เฮ้ย หรือว่าเราจะฆ่าคริสนาก่อนดีนะ อะไร โอ้ยเธอนี่มันช่างหลงตัวเองจริง โอ้ สวัสดีอมายสวัสดีอันจัง วันนี้เนี่ยเธอเป็นยังไงบ้างหรออมายฉันก็สบายดีนะอันจังหรอ โอเค ฉันจะฆ่าเธอ เธอจะเป็นรายแรกที่ฉันจะกำจัด ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวปอจะขึ้นไปเอาหนังสือนะคะทุกคน หนังสือโอเค เจอแล้วห้องนี้เลยฟรึบแล้วก็ฉันเนี่ยจะต้องไปเข้าชมรมวาดรูปน่ะ
Oh.
สวัสดีครับรุ่นพี่
Hi.
ฉันน่ะต้องการเข้า ชมรมคุณน่ะได้ไหมคะ
Joining us? And
ได้สิฮะยันจัง เนี่ยทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะอู้ น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยคัตเตอร์ไอ้ยา มีคัตเตอร์ด้วยอ่ะ ไอ้เจ้า เอาล่ะเพราะว่านะทุกคนเราเนี่ยเอาอาวุธนะคะ เป็นคัตเตอร์ดีกว่าค่ะ <laughs> เราจะให้อามายนะคะ วิ่งตามเรามานะคะ อามายเธอตามฉันมา ได้ไหม
I have to write. How am I necessary? Really?
ได้เลย
You.
แล้วก็ทำการเอาหนังสือให้นางค่ะ
Oh my.
ดีมากค่ะทุกคนดีเยี่ยมเลิศเลยค่ะ ได้โปรดตามฉันมาได้ไหมเอามาโอ้ได้สิฮะแอนจังดีเลยเธอนี่มันแบบว่า ค่อนข้างเชื่อคนง่ายแล้วเรานะเฮ้หน้าตาก็แบบว่าค่อนข้างใสซื่อบริสุทธิ์นะคะปา ตามมาเลยค่ะอามายดีมากดีมากเร็วๆสิอย่าชักช้านะเดี๋ยวก็โดนหลอกนะเราจะมาฆ่านางที่บริเวณแถวๆนี้นะคะเพราะว่าแถวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเดินผ่านมาเห็นเนาะเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไม้กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปเอาไม้กลับมา มาเร็วมาเร็วเอาไม้ มาเลยมาเลย โอเคมาทุกคน อย่าหันมาเชียวละเอาไม้ ไม่เอา คัตเตอร์เจาะที่หัวเลยเรียบร้อย <laughs> หนามหัวใจคนแรกผ่านไป อันดับต่อไปนะคะก็ต้องเป็นหนามหัวใจคนที่สองนะคะ คนที่สองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคิสนะแล้วกันนะคะเพราะว่านางเนี่ยอยู่คนเดียวในห้องเนาะก็คือคิดว่าน่าจะฆ่าง่ายที่สุดแล้วอะ ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวปอจะรอให้สภานักเรียนคนนี้นะคะเดินผ่านไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่านางเนี่ยกำลังเดินเช็คทุกห้องเลยค่ะ อะไรคะรุ่นพี่ อะไรคะเห็นไหมคะว่านางก็กำลังเข้ามาเช็คในห้องนี้นะคะซึ่งเราเนี่ยต้องรอก่อนค่ะ แล้วก็ทำการ ปิดประตูเลยค่ะทุกคนนี่ ปิดประตูฆ่าหมกศพเลยค่ะ เฮ้ยออกไปหนูน้อยเดี๋ยวก็ตายหรอกนะ อ๋อ เอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้กินเหรอเงี้ยมเงี้ยม โอ้โหไม่กินเกลี้ยงเลยนะคะ ออกไป ฉันจะฆ่าคนนะเพื่อนอย่าขัดขวางฉันจะดีกว่านะหนุ่มน้อย เพราะว่าฉันน่ะ ไม่อยากจะฆ่าเธอน่ะ สำหรับคิสนะนะคะคือเราก็จะใช้คัตเตอร์ค่ะ เฮ้ยมีคนเห็นเหรอ อย่านะ ทำการลากศพค่ะ โอ้โห ดูท่านอนดิอุบาทมาก โอเคเสร็จแล้วค่ะ ทำการขำนะคะ <laughs> สะใจค่ะจริงๆเลยเฮ้ย มีคนเพิ่งเดินผ่านไปค่ะทุกคน แล้วก็คนต่อไปที่ปอจะมาฆ่าก็คือ นี่เลย จะต้องเป็นโอซานะเท่านั้นนะคะหรือเปล่าวะแต่ว่าถ้าเราจะฆ่าแต่หนามหัวใจของเราเนี่ย คือปอคิดว่า อาจจะต้องใช้มอดช่วยนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยฆ่ายากมากเลยนะ อย่างเช่นโอกะเนี่ยโอกะอยู่ไหนดีกว่า โอกะเธออยู่ไหนอ่ะ นางน่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะโอเคเลย มานี่เลยมานี่เลยโอกะ โอกะคือเอ้าเดี๋ยวโอกะบักก่อ โอกะเป็นอะไรอ่ะ อย่านะอย่าถ่ายฉันโอกะยังคุยไม่ได้เลยอ่ะทุกคน หรือว่าเราจะกำจัดนางโดยใช้มอดดีวะทุกคนก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าฆ่ายากจังเลยวะทุกคนเอาไงดีวะจะบอกว่าตอนนี้นะคะคือ เวลาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกดดันเรานะคะปอจะขออนุญาตนะคะใช้มอดเป็นตัวช่วยแล้วกันนะจ๊ะ เอาละเราจะมาเป็นสาวเดธโน้ตค่ะฟึบ มาแล้ว และฉันก็ได้สมุดเดธโน้ตมันแล้วนะคะคนที่เราจะมาฆ่าต่อไปนี้นะคะก็คือโอกะนะคะเอาละโอกะ ในเวลาของเธอแล้วคือทำไมปอฆ่าโอกะไม่ได้วะอ๋อ มันฆ่าได้แค่บางคนเหรอเราฆ่าคนอื่นได้แต่เราฆ่าโอกะไม่ได้คืออะไรวะทำไมเราถึงเขียนชื่อโอกะลงไปไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ยทุกคนแย่แล้วสิ ทำไงดีทางนั้นเนี่ยเราคงต้องไปฆ่าคนอื่นแทนนะคะเอาละคนต่อไปก็คือโอซานะนะคะคนต่อไปคือเธอโอเค มา ถ้างั้นเนี่ยคงต้องฆ่าโอซานะก่อนแล้วกันนะคะเราจะฆ่านางด้วยวิธีอะไรดีนะอาจจะเป็น อะ ตอนนี้เลยได้ปะ เรียบร้อยเขียนแล้ว อุ้ย
Osana!
อุ้ย
What happened?
อุ้ย
Osana!
อุ้ย
Oh my God!
อุ้ย
Osana! Answer me! Wake up, please! Wake up! Don't do this! Oh God!
เกิดอะไร
This can't be happening! No!
อะไรวะ ทุกคน
No!
มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าปองงมากเลยอะต่อไปก็คือเธอเพราะว่าเธอเนี่ยคอยมาขัดขวางฉันใช่ไหมล่ะเอ้าคนนี้ก็ฆ่าไม่ได้หรอ แล้วฆ่าใครได้อีกบ้างอย่าบอกนะคะว่าฆ่าได้แค่นี้อะถามจริงทำไมเดธโน้ตถึงฆ่าได้แค่นี้ล่ะ งงมากถ้างั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ คือจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราก็เหลือเวลาน้อยลงอ่ะ ถ้างั้นก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะทุกคนเราคงต้องเป็นตัวเชื้อโรคดีไหมอ่ะหรือเป็นตัวอื่นดีวะ เอาไงดีF8 หรอ มา ฉันขอเป็น คนนี้แล้วกัน นี่แน่นี่แน่เราจะมากำจัดหนามหัวใจคนที่เหลือให้ทันนะคะทุกคน เจอแล้วนู่นไง ฉันเจอเธอแล้วนี่แน่นี่ <laughs> เป็นการฆ่าที่แบบว่าโคตรทุเรศเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องทำค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ นี่แน่นี่แน่ <laughs> แล้วก็เหลือใครอีกว่าอ๋อเหลือโอกะค่ะทุกคนไป
Hello. Please.
รีบไปค่ะทุกคน
I'm a student at Academy.
ต้องรีบแล้วโอกะอยู่ไหนโอกะอ๋อฉัน
My friend is dead.
เจอตัวเธอ
I'm not sure what happened.
แล้วโอกะ
Send someone.
นี่แน่เอ้า
Anyone. Osana.
ทุกคนกลายเป็น หินน่ะเอาละ ทีนี้เหลือใครบ้างวะ อ๋อใช่ เหลือคุณครูค่ะคุณครูใหญ่นะคะ คุณครูอยู่ไหนนะคุณครู คือหนามหัวใจของหนูเหรอคะนี่ไงเจอแล้ว ฉันเจอตัวเธอแล้วนี่แน่เรียบร้อย <laughs> อ้าวทุกคน เหมือนเราเนี่ยจะฆ่าหมดแล้วนะคะเฮ้ยถามจริงโอ้โคตรขี้โกงเลย <laughs> ถ้าฆ่าธรรมดาเนี่ยไม่ทันนะคะแล้วก็ฆ่ายากด้วยค่ะปอเลยใช้มอดช่วยนะคะ ฉันเป็นนักล่าฆ่าหนามหัวใจจ้าเฮ้ยถอยไป ถอยไปจะเข้าเรียน เพื่อน เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อือหือ โอ้ my god ตอนนี้คือเวลาหยุดเดินอ่ะทุกคนทำไมวะเวลาหยุดเดินอ่ะ อ๋องั้นเราก็เร่งเวลากลับบ้านได้นี่หว่าใช่ไหม งั้นก็ไปที่ spacebar เลยจ้า โอเค อันนี้คือปอเร่งเวลานะคะทุกคนปะเราจะลองกลับบ้านกันนะคะฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะมาดูกันครับเย้ กลับบ้านก่อนนะคะอาจารย์ go home อายา อายา เขาหาเราไม่เจอค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โหทั้งรุ่นพี่โอ้โหโคตรเท่เลยอะยันจัง ฉันชอบแบบว่าลุคนี้มากเลยอะ โอ้ยมีเอ้าอีนี่มันตายไปแล้วไม่ใช่หรอ มาได้ไงอะหล่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่านางตายแล้วเกิดใหม่อ่ะโอ้โห บรรยากาศช่างน่ากลัวเหลือเกินเพราะว่ามีคนตายเกิน2คนนะคะ ไปเราไปโรงเรียนของเรากันดีกว่านะคะ มันคือโรงเรียนมรณะทุกคน <laughs> โรงเรียนมรณะ
No words can express the sense of loss we feel
ไหนดูสิว่าโอ้
as a result of this terrible
โอ้ย
tragedy.
หนามหัวใจ ตายครบทุกคนเลยค่ะปอกำจัดหนามหัวใจนะคะครบทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ บรรยากาศในโรงเรียนนะคะโคตรจะครึ้มเลยค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน มีคนนะคะเริ่มหวาดกลัวนะคะใช่ไหมล่ะซึ่งบอกแล้วไงว่าโรงเรียนที่นี่เนี่ยมันคือโรงเรียนอาถรรพ์ไง <laughs> ผู้คนต่างหวาดกลัวนะคะและนั่นก็คือ หนามหัวใจของเราทั้งหมดเลยนะคะเราก็ทำสำเร็จกับทุกคน <laughs> ฉันสามารถกำจัดหนามหัวใจของฉันได้สำเร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะวิ่งไปหารุ่นพี่ค่ะที่รักฉันมาหาแล้วทีนี้เนี่ยก็จะไม่มีใครมาคอยขัดขวางฉันอีกแล้วนะรุ่นพี่จะต้องกลายเป็นของฉันอย่างแน่นอน <laughs> รุ่นพี่อยู่ไหนคะรุ่นพี่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ปอหารุ่นพี่ไม่เจอนะคะ รุ่นพี่ของเราหายไปไหนแล้วนะ อาจจะแบบว่าตอมใจหรือเปล่าก็เลยไม่ได้มาเรียนนะคะดูดิ ปอไม่เจอรุ่นพี่เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะทุกคน
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน